สวัสดีครับเพื่อนๆ เคนอยู่กับ Yamaha Grand Filano Hybrid รุ่น 2020 นะครับ ต่างกันไปที่สีสันใหม่ สีเบาะใหม่นะครับ จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าวันนี้เคนพลาดจริงๆครับ เคนลืมเอาไมค์ออกมาด้วยนะครับแม่เปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็ลืมหยิบไมค์ออกมานะครับ ฉะนั้นถ้าเรื่องเสียงเรื่องลมเนี่ยต้องขออภัยด้วยครับ wind muff ก็ไม่มีนะครับ ถ้าเสียงแวดล้อมเข้าดังไปหรือเสียงลมเข้าดังไปเนี่ยอันนี้ต้องขออภัยก่อนจริงๆครับ นี่ลมกวนเรามากันแล้ว อ่ะดูรถกันก่อนดีกว่าครับ อันนี้คือ Grand Filano Hybrid ครับที่จะเป็นตัว สีใหม่ของปี 2020 นะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวที่เป็นเขียวแบบเขียวมิ้นท์นะครับ ดูในกล้องเนี่ยอาจจะเป็นสีฟ้านะครับ อยู่ที่white balance ของกล้องต้องขออภัยแต่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแบบเขียวมิ้นท์นะครับ จริงๆ ฟังก์ชันในรุ่นปี 2020 เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรอัปเกรดขึ้นมามากมายนักนะครับ ก็เป็นเรื่องของสีสันซะมากกว่าครับ ที่มันจะดู สปอร์ตขึ้นแล้วก็มีสีที่เท่มากขึ้นครับ นี่เรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบนี่ครับ อนาล็อกนะครับ ในส่วนของการวัดความเร็วครับ ส่วนด้านล่างครับ อันนี้ด้านซ้ายจะเป็น ระดับน้ำมันนะครับ ด้านขวาจะเป็นอัตราสิ้นเปลือง ตัวหน้าปัดนี้ครับจะโชว์การทำงานของตัว Smart Motor Generator นะครับ ที่จะช่วยในการออกตัว นี้ครับ ODO นะครับทริปนะฮะอัตราสิ้นเปลืองครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ วัดโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ หน้าปัดก็จะเป็นทรงเดิมเลย แต่ว่าจะล้อมกรอบด้วยสีดำเงานะครับ ด้านขวาครับ ก็จะเป็น idling stop ครับ ที่ทาง Yamaha เขาเรียกว่า Start Stop System 2 ครับ อันนี้จะฉลาดขึ้นนะครับ ด้วยการที่มันจะหน่วงให้เราถึง 5 วินะครับ ฉะนั้นจังหวะที่เรามุดๆอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามุดแล้ว มันจะตัดนะฮะ มันไม่ตัดนะครับผมจนกว่าเราจะจุดสนิทเลย 5 วินาทีนะครับ ด้านซ้ายก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงแล้วก็แตรแค่นั้นเองนะครับอ่ะ ไฟหน้าครับจะเป็นโคมไฟ LED นะครับ สวยงาม ด้านล่างเป็นไฟสูงนะครับ สวยดีพอไฟมันสว่างเต็มอย่างนี้นะครับ ก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ เป็น LED เหมือนกัน แล้วก็จะเห็นว่าชิ้นตรงนี้นะครับ ในรุ่นปี 2020 เนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นสีดำเงา เช่นเดียวกับโลโก้ของ Grand Filano ครับ ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ในกล้องมันดูเป็นสีฟ้าจริงๆมันเป็นเขียวมินนะ แต่ว่านี่ครับ ตัวหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงเป็นฮาโลเจนอยู่ ทั้งสองฝั่งทั้งหน้าและหลังเลยอันนี้ เสียดายเหมือนกันเนาะ นี่ครับ ถัดลงมาครับ โช้คหน้าเป็นโช้ค telescopic นะครับ ต้นไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นดิสเบรกพร้อม ABS ครับ ยางติดรถครับเป็นยาง Maxxis นะครับผมไซส์ยางเนี่ย110/70ล้อแม็กขนาด12ครับเป็น ยางแบบไร้ยางในนะครับ tubeless อ่ะมาดูอย่างอื่นต่อครับ กุญแจครับเป็นกุญแจแบบนี่ shutter key นะครับ shutter key อันนี้เป็นฟังก์ชันของการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันอันนี้เปิดเบาะนะครับมีช่องจ่ายไฟ12โวลต์มาให้นะครับต่อสายเสร็จก็เอามือถือมาไว้ในนี้ได้แต่ถ้ามือถือใหญ่เนี่ยก็อาจจะไว้ไม่ได้นะครับจริงๆมันเป็นที่แบบใส่ bottle อะใส่ขวดน้ำอะไรอย่างนี้ครับมีที่แขวนถุงแกงมาให้นะครับ floorboard ขนาด ประมาณหนึ่งพอวางเท้าได้แต่จะไม่มีพื้นที่สำหรับยื่นไปด้านหน้าครับอ่ะเคนนั่งให้ดูแล้วกัน เนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะวางได้ประมาณหนึ่งนะครับเลื่อนได้นิดหน่อยมีพื้นที่ในการขยับเท้าแค่นิดเดียวนะครับแต่รถขนาดนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ในเมืองเป็นหลักอยู่แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับขี่เที่ยวจริงๆก็สบาย ยืด เขาเรียกว่าอะไรผ่อนคลายอิริยาบถได้นะครับมาดูใต้เบาะกัน ใต้เบาะของเขาครับขนาดใหญ่แต่ว่าใส่หมวกเต็มใบไม่ได้นะแล้วก็จะมีนี่ครับ ไฟส่องสว่างแบบ LED ให้ไฟใต้เบาะ LED มาแต่ว่าให้ไฟเลี้ยวฮาโลเจน เฉียบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปิดขึ้นมาสำหรับ ในการ service ต่างๆนะครับมีเบ้าให้ดึงได้ ง่ายดายและสะดวกนะครับ ตัวล็อกของกุญแจ เบาะนะครับเป็นตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับทำงานกับตัวสวิตช์ด้านหน้าเลย ใต้เบาะครับจะจุได้ถึง27ลิตรนะครับจริงๆก็จะมีเครื่องมือเบื้องต้นติดตั้งมาให้ด้วยนะแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะคันนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับ คันนี้จะไม่ใช่ตัวที่เป็น ตัว keyless นะครับจริงๆตัวท็อปของเขาเนี่ยจะเป็น keyless แต่นี้จะเป็น shutter key นะครับเป็น smart key แบบในเราเห็นใน NMAX เลยแหละนะครับตัวที่เป็น keyless นะฮะ เครื่องยนต์ครับนี่ Grand Filano Hybrid จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Blue Core นะครับทำงานร่วมกับ Smart Motor Generator นะครับจริงๆมันคือมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยออกตัวในตอนต้นนิดนึง นะครับ นี่อ่ะที่วางเท้าของผู้โดยสารครับพับเก็บฟังก์ชันพับเก็บโอเคเลยมีสตาร์ทเท้ามาให้นะครับ เห็นว่าตัวเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆที่เป็น Blue Core แล้วเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับเพราะเขาลดทอนชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นเนี่ยทิ้งไปทำให้รถเนี่ยมีขนาดเครื่องยนต์ที่เล็กลงนะครับอัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นในขณะที่ขับขี่ได้สนุกขึ้นนะครับ ขาตั้งมีทั้ง side stand แล้วก็ center stand มาให้นะครับเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับระบบการสะเทือนจะเป็นโช้คเดี่ยวครับวางอยู่ด้านข้างซ้ายนะครับ นี่ก็เป็นโลโก้ Yamaha Grand Filano นะฮะที่เป็นสีดำนะครับ ด้านท้ายครับไฟเลี้ยวก็เป็นฮาโลเจนนะครับแต่ว่าไฟท้ายด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าเป็น LED นะครับตัว ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาด้วย นะให้ภาพลักษณ์แบบดูสปอร์ตทันสมัยนะครับ ท่อไอเสียครับก็จะมีบางท่อมาให้แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นสี เงาแบบนี้นะครับโครเมียม มันก็ไม่ได้โครเมียมขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ intake ของเขาอยู่ด้านนี้เนาะ เป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Grand Filano Hybrid นะครับที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเปิดตัวมา2ปีแล้วต้องบอกว่าตัว Hybrid ของ Yamaha Grand Filano เนี่ยก็เหมือนพรีเซนเตอร์ของเขาครับ Getsunova เป็นไฮบริดที่ไม่ไฮบริดนะงงป่ะจริงๆโดยส่วนตัวนะครับมองว่า Yamaha เนี่ยเขาเอา Grand Filano มาแปะชื่อไฮบริดลงไปเนี่ย เพื่อต้องการที่จะตัดหน้า Honda ที่ตอนนั้นเนี่ยมี PCX Hybrid ออกมานะครับซึ่ง PCX Hybrid เนี่ยมีความเป็นรถไฮบริดที่แบบเจ๋งมากๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมีชุดขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่เป็นรถไฮบริดแบบจริงจังเลยนะครับ ทำให้รถขนาด 150 cc ของ PCX เนี่ยมันกลายเป็นรถแบบ ทำงานได้เท่ากับรถ 180 cc เลยในขณะที่ Grand Filano Hybrid เนี่ย มันแค่แรง นิดเดียวส่งตอนออกตัวนะครับอาจจะช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันในการออกตัวแค่เล็กน้อยเท่านั้น นะฮะจริงๆมันเป็นเรื่องการชิงไหวชิงพริบทางการตลาดมากกว่าฉะนั้นครับ เหมือน Getsunova เลยไฮบริดที่ไม่ไฮบริด อ่ะไปดูสีอื่นกันครับนอกจาก สีเขียวมิ้นท์เมื่อกี้แล้วนะครับอันนี้เป็นสีแดงนะครับก็จะเห็นว่าตัว บังกระจกข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวเมื่อกี้เขียวมิ้นท์ก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์เหมือนกันนะครับ แดงแล้วตัดด้วยเส้นสีดำเงาแบบนี้สวยเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจ shutter key เหมือนกันนะครับ เบาะจะเป็นเบาะเดินตะเข็บขาวนะครับเหมือนตัวเมื่อกี้เลยส่วนคันนี้ครับเป็น สีดำนะครับพอเป็นสีดำปุ๊บ ชิ้นตรงกลางนี้ครับจะเป็นสีเทา นะฮะ บังโคลนสีดำเนี่ยมันพอเป็นสีดำปุ๊บมันดูทำให้ดูใหญ่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเดินตะเข็บ สีขาวนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับเป็นสีเทานะครับสีเทาก็จะตัดขอบคิ้วสีดำเงาเหมือนกันเบาะนั่งเนี่ย นะครับเป็นสีแดงแบบมีลายๆนิดหน่อยนะสักๆนะครับสักๆไม่ได้แบบเป็นหนังนะเป็นเหมือนหนังกลับนะครับผมเดินตะเข็บสีขาวแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นสีครีม ตัดดำนะครับเบาะนั่งเป็นอีกสีหนึ่งเป็นเหมือนสีแดงเลือดหมูนะครับจะเห็นว่าไม่ได้สีล้วนนะสีพื้นนะมันจะแบบอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับจะเป็นแบบเหมือนลายๆเหมือนแบบกระนะฮะ เป็นลายกระอย่างนี้เหมือนแว่นอ่ะเท่ดี ไอ้คันนี้ก็จะเป็นอีกเขียวใหม่นะครับเป็นเขียวเหมือนเขียวแมทเข้มเขียวทหาร นะครับกระจกก็จะสีเดียวกันเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ กรอบดำเงาเหมือนกัน เฮ้ย สวยนะเขียวนี้ ส่วนตรงนั้นครับก็จะเป็นรถของลูกค้าที่มาร่วมอีเวนต์ในวันนี้นะครับ นี่แหละครับผมคือ Yamaha Grand Filano Hybrid จริงๆ ถ้าถามว่าซื้อขี่เนี่ยน่าซื้อไหม Grand Filano Hybrid เป็นรถที่ขี่ดีนะเอาจริงๆแล้วโอ้ยเมียว <laughs> ขี่ดีนะสนุกดีนะครับผมแล้วก็มีความคล่องตัวสูงช่วงล่างของเขาเนี่ยปกติรถสกูตเตอร์ อะไรคลาสเนี้ยมันจะชอบเซตให้ช่วงล่างของมันน่ะ นิ่มย้วยไปหมดนะครับถ้าใครใช้ Honda จะรู้ดีแต่ว่า Grand Filano Hybrid เนี่ย Yamaha เอาเซตช่วงล่างของรถเนี่ยให้มันแบบแข็งนะครับกลายเป็นว่ารถสกูตเตอร์ที่ดูเหมือนจะแม่บ้านใช่ไหมแต่ว่าเซตโช้คมาแข็งนะครับแล้วก็อัตราเร่งในรอบต้นเนี่ยดีเลยนะครับสำหรับรถเครื่องยนต์ประมาณนี้นะฮะขับขี่ได้สนุกครับแล้วก็มี Smart Motor Generator มาช่วยออกตัวนิดนึงนะครับในช่วงต้นนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นเองจริงๆนะครับอันนี้ เป็นไฮบริดที่ไม่ได้ไฮบริดนะฮะ เป็นการเคลมกันเฉยๆนะครับว่าเป็นไฮบริดคันแรกของเมืองไทยแต่ถ้าเอาพูดกันจริงๆเนี่ย ถ้านับว่าเป็นรถไฮบริดจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นตัว Honda PCX Hybrid นะครับที่มี สมรรถนะที่ดีขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่านี่ครับ Yamaha เขาก็บอกว่าไม่ได้ฉันเนี่ย เปิดตัวตัดหน้าก่อนนะครับ Blue Core Hybrid นี่สวยงามนะครับ
นี่นะครับ พอฝนตกอย่างนี้เห็นชัดเลยครับ ABS มีประโยชน์จริงๆดูนะ ไม่มี ABS หน้าพับไปแล้ว
แล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะขี่กันยาวๆนะครับจากมิวเซียมสยามครับวนไปหลายที่เลยแล้วคุณดูท้องฟ้าวันนี้ เฉอะแฉะแน่นอนก่อนจากกันไปครับอย่าลืมไลค์ Subscribe แชร์ให้เคนด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ